คุณย่า คุณนะ เจอแม่ไหมคะ
ตอนเช้าก็ยังอยู่นี่ แต่พอปูวียกชาไปให้ เธอก็หายไปเลยล่ะ
ที่ตลาดไม่เจอเหรอคะคุณย่า
เออเออเราหาจนทั่วแล้วถามใครที่ตลาดก็ไม่มีใครเจอเลย
หนูก็ ไปตามหาถึงฝั่งนั้น แต่ก็ไม่เจอเหมือนกันค่ะ
นี่บุญบุญใจเย็นก่อนนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะพาคุณย่าแยกย้ายกันไปหาทางนั้นส่วนผมกับบุญบุญจะไปทางนี้เอง
มา
อาเลีย แน่ใจนะว่าที่นี่นะ
ทำไมอะ
ฉันว่าที่นี่มันเออแปลกๆนะ
ถูกของเธอถ้าพวกมันเป็นสุภาพชนแต่นี่พวกมันเป็นโจรลืมแล้วหรือไงมาเร็วไปได้ละ
เธอไปเถอะฉันจะรอที่นี่อ่ะ
เอา ถ้ากลัวแล้วจะมาด้วยทำไมตั้งแต่แรกล่ะ
ฉันเปล่ากลัวนะฉันแค่ไม่อยากเพิ่มปัญหาให้ตัวเองมากกว่านี้ถ้าเข้าไปแล้วเจออาบีน่ะเธอไปเถอะนะ
ทำไมไม่คิดได้ตั้งแต่แรกล่ะ
ก็เพิ่งคิดได้ตอนนี้ไงเล่าถึงได้รีบบอกนะ
ธนุเธอนี่เหลือเกินจริงๆธนุ
ฮาเลีย
มีอะไร ทำไมต้องเข้าไปในรถด้วยล่ะฮะ
เออคือว่ามีคนงานมันจ้องฉันอะฉันก็เลยเข้าไปหลบในรถน่ะ
แล้วไง
ก็มันเล่นจ้องฉันอย่างกับว่ามันไม่เคยเห็นผู้หญิงมาก่อนในชีวิตอย่างนั้นแหละฉันก็เลยกลัวจะเกิดอีกคดีหนึ่งขึ้นนะสิฉันกลัวมากๆเลยด้วย แล้วนี่ฉันก็ยืนอยู่คนเดียวด้วย เอานี่ เฮ้ย
ฉันว่าซาร่าน่าจะคิดได้นะว่าถ้าไปไหนโดยไม่บอกใครเราจะทำให้ใครต้องเดือดร้อนกันไปหมดเนอะ
คุณย่าคะ เจอป้าหรือยัง
อย่างเลยจ้าเราหาจนทั่วแล้วหาซ้ำอีกรอบด้วยเนี่ย
คุณย่า
เจอซาร่าไหม
ไม่เลยครับย่าแล้วคุณย่าล่ะคงไม่เจอเหมือนกันใช่ไหม
ป่านนี้คงไปไหนตอนไหนแล้วถ้าเกิดไม่ได้ไปเองแต่ถูกคนจับไปล่ะจะทำยังไง
เออคุณย่าอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เลยผมว่าเราควรจะแจ้งตำรวจให้ช่วยนะ
มีอะไรเหรออาเลียทำไมรีบร้อนออกมาจากที่นั่นล่ะ อาเลียหูไม่ดีหรือยังไง
โอ้จะรีบไปตายที่ไหน ฉันขอเวลาหายใจหายคอหน่อยได้ไหม ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมทุกอย่างมันถึงผิดแผนไปหมด ฉันก็ขู่มันไปแล้วทำไมมันยังกล้าตุกติกอีกนะ
มันทำอะไร
มันไม่อยู่ที่นั่นไม่มีใครสักคนในนั้น แม้แต่พี่ชายหรืออีนางปราเกียก็ไม่ฉันไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วไงอะ
ฉันก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก
ไม่นะอาเลียถ้าเธอทำตามที่เคยขู่มันไว้ตำรวจก็รู้หมดสิว่าเราน่ะมีส่วนร่วมนะ
ก็ฉันไม่รู้ต้องทำอะไรต่อไปแล้วนี่นาธนุฉันขอคิดก่อน ขึ้นรถได้เหรอ
โยนงานใส่เธอทำไม เธอไม่ใช่ขอทานนะ
ไม่ใช่ก็เหมือนใช่ในเมื่อนั่งรวมกับพวกนี้
ระวังเงาหัวเอาไว้ให้ดีเถอะ
อืม
แม่คะ แม่ บุญบุญของแม่อยู่นี่แล้วนะ
บุญบุญ บุญบุญร้องไห้ทำไมลูกฮะเกิดอะไรขึ้น
แม่มาทำอะไรที่นี่นะ
ฮะเออ
ใช่
เออเออฉันมาอยู่วัดได้ยังไงอะ แล้วทำไมทุกคนถึงได้อะ
ฉันจะบอกให้ว่าเธอเป็นอะไรไป เธอมาเพื่อบนบานศาลกล่าวให้อาบีกับปราเกียปลอดภัย เธอคงละเมอไม่รู้สึกตัวไม่ก็หลับใน
แม่คะ อย่างน้อยก็น่าจะบอกกันบ้าง ทุกคนเป็นห่วงนะ ตามหาแม่กันใหญ่เลย
พวกเราตามหาตั้งนาน แค่อาบีกับปราเกียพวกเราก็เศร้าพอแล้ว นี่พี่ยังจะหายไปอีก ไปไหนก็ต้องบอกกันนะคะ
ทำ ทำไมต้องบอกด้วยล่ะ ฉันมาเองได้ก็กลับเองได้
แล้วแม่มาได้ยังไงคะ หนูร้องเรียกหาแม่แม่ก็ไม่ตอบ ถ้าหนูไม่บังเอิญหันมาเห็น แล้วเดินเข้ามาหาถึงที่แม่คงนั่งตอบไปทั้งวันน่ะ แม่คะ หนูรู้ว่าแม่กำลังว้าวุ่นใจเรื่องพี่สาวกับพี่เขยนะ แต่แม่ต้องเข้มแข็งนะในเวลาแบบนี้นะ ครอบครัวต้องช่วยเหลือกันและกันนะแม่นะ พยายามหน่อยได้ไหม
แม่พยายามเต็มที่แล้ว แม่พยายามนอนให้หลับจะได้หยุดคิดถึงพวกเขาสักที แต่นี่แม่กลับนอนไม่หลับเลย หยุดเป็นห่วงพวกเขาไม่ได้ แม่เหนื่อยมาก รู้สึกสิ้นหวังจิตใจเลื่อนลอย แล้วก็คิดอยากจะมาไหว้พระขอพรก็มาโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนวิตกกังวลแล้วก็เดือดร้อนนะ แม่ขอโทษจริงๆนะบุญบุญ
แม่คะ
แม่จะกลับเดี๋ยวนี้แหละ แม่จะกลับเลย
ฉันเข้าใจเธอดี เราต่างก็ห่วงใยอาบีกับปราเกียเหมือนกันทั้งนั้นแหละ แต่ซาร่า เราน่ะ เป็นผู้ใหญ่ต้องเข้มแข็งเพื่อคอยพยุงเด็กๆ ไม่ใช่เป็นภาระ พวกเขาต้องการที่พักใจ ถ้าเราเกิดเป็นอะไรไป ใครจะดูแลพวกเขาล่ะ
ใช่ค่ะฉันก็คิดแบบนั้นนะ ฉันพยายามจะเข้มแข็งไม่ร้องไห้ พยายามอย่างดีที่สุดแต่ก็คงไม่มากพอฉันพยายามแล้ว
ขอทีค่ะแม่
จะไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะแม่ใหญ่ ฉันมาถามหาลูกๆของฉันจากพระเจ้าแต่ท่านไม่ยอมตอบอะไรฉันเลยอ่ะฉันถามท่านนานแล้วแต่ท่านก็ยังเงียบอยู่อ่ะ แม่ใหญ่ถามท่านให้ทีสิ
ฉันกลับบ้านก่อนนะลูกๆลูกๆ
บูรับ พาคุณย่ากลับบ้านทีนะ ฉันจะอยู่กับแม่ เดี๋ยวจะพาแม่กลับเอง โอ้พระเจ้าเขาไปไหนนะ คืนก่อนเข้ามาที่นี่ ถ้าเป็นคนแถวนี้ก็ต้องมีคนรู้จักสิ
มาทำอะไรที่นี่บุญบุญ
เออคือว่า
ทำไมไม่แวะมาบ้านเราล่ะลืมแล้วเหรอว่าเราอยู่แถวนี้อ่ะ
แม้จะไปลืมได้ยังไงกันล่ะ ฉันกะจะแวะไปเมื่อเสร็จธุระนะปุนิตเธอคงได้ข่าวแล้วนะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
เรื่องที่พี่ประเกียร์ถูกลักพาตัวน่ะเหรอ
ใช่แล้วฉันก็มาเพราะเรื่องนั้น
ที่นี่เหรอ ได้ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยนะ ถ้าฉันช่วยได้เนี่ยฉันช่วยแน่นอน
ปุนิตเธอช่วยได้แน่นะแต่ต้องสัญญากับฉันก่อนว่าจะไม่บอกใครทั้งนั้นเพราะจะไม่มีใครเชื่อฉันคือว่าฉันสงสัยคนคนหนึ่งว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวพี่ปราเกียน ปุนิตฉันคิดว่าอาเลียอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี่
อาเลียเหรอน้องสาวพี่เขยเธอเนี่ยนะ
ใช่ปุนิตพอฉันสงสัยฉันก็สะกดรอยตามอาเลียตลอดเลย และเมื่อวานฉันเห็นอาเลียยืนคุยอะไรบางอย่างกับผู้ชายคนหนึ่งฉันไม่ได้ยินหรอกนะแต่ดูท่าทางเหมือนอาเลียน่ะกำลังข่มขู่เขาอยู่เลยฉันเลยสะกดรอยตามเขาไปมาจนถึงที่นี่น่ะ ด้วยความที่คนเยอะฉันก็เลยคลาดสายตาจากเขาไปน่ะนี่ปูนิตเราสองคนน่ะต้องเปิดโปงอาเลียให้ได้เลยนะไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะไม่มีวัน จะได้เจอพี่เขยแล้วก็พี่สาวอีกเลยนะ
แน่ใจนะว่าอาเลียมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ถ้าแน่ใจผมก็มีแผน
แผนอะไร เป็นไปได้เหรอปูนิต
ถ้าเราจับได้คานาคาเขาเป็นใครเนี่ย ก็ไม่รอดไปง่ายๆแน่นอน
แต่ปูนิตเธอน่ะต้องระวังให้มากนะ อาเลียเป็นตัวอันตรายเธอร้ายกว่าที่เราคาดคิด
อย่าห่วงไปเลย ผมไม่เคยลืมที่ถูกดูหมิ่นและใส่ความต่อหน้าทุกคนมากมายที่บ้านนั่นจนถึงทุกวันนี้ผมยังเฝ้ารอวันที่จะแก้แค้นอยู่วันนี้ผมมีโอกาสแล้ว และผมจะไม่พลาดง่ายๆอย่างแน่นอนเอาเบอร์โทรเธอมาให้ผมที่เหลือผมจัดการเอง
อาเลีย อาจจะเป็นเรื่องสำคัญก็ได้นะ
เบอร์ใครก็ไม่รู้
อาเลียอาจจะเป็นอาบีก็ได้นะ
ฮัลโหลใครนะ
คิดว่ามีแต่แฟนคลับโทรมาชื่นชมยินดีเธอเหรอถ้าคิดอย่างนั้นน่ะนะเธอ เธอคิดถูกแล้วล่ะ
อะไรของแกพูดจาไร้สาระอะไร
ถ้าเธอวางสายแล้วก็คงมีคนรู้เรื่องน้องสาว ให้คนลักพาตัวพี่ชายแท้ๆของตัวเองแน่ๆเลย อยากให้เรื่องนี้ถึงหูคนอื่นไหมล่ะฮะ
อะไรของแกน่ะพูดจาไร้สาระ
ฉันมีหลักฐานนะจะให้ใครดูก็ได้ทุกเมื่อ ถ้าอยากได้คราวหน้า ฉันจะติดต่อมาใหม่แต่ว่าถ้าไม่รับสายฉันจะให้คนอื่นแทนเข้าใจหรือเปล่าล่ะ เงียบทำไมล่ะ นี่ อยากฟังเพลงรอสายใช่ไหม
सबका कहना है एक हजारों में अभी की बहना है।
ใครโทรมาเหรอ
คนที่มีหลักฐาน
เออหลักฐานอะไร
หลักฐานว่าเราอยู่เบื้องหลังการลักพาตัวครั้งนี้นะสิ
ว่าไงนะหลักฐานแบบไหนกันอะ แล้วมันเชื่อได้หรือเปล่า
ฉันไม่รู้ธนุ ฉันเพิ่งคุยด้วยเป็นครั้งแรก แต่น้ำเสียงเขาดูมั่นใจมากฉันว่ากันไม่ดีกว่าแกนะ
โทรกลับไปขอซื้อได้ไหมฮะ
เขาบอกว่าเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อมาเองนะ
ได้ผลสุดๆเลย เราต้องวางแผนกันต่อนะ ต้องตีเหล็กตอนที่กำลังร้อนไม่มีใครช่วยอาเลียได้แน่
ใช่
สารวัตรนี่ก็ผ่านไปหลายวันแล้วคุณยังไม่เจออาบีกับปราเกียหรือว่าแม้แต่เบาะแสของพวกเขาเลยเหรือเนี่ยฮะคุณเออไม่มีข่าวบ้างเลยเหรอ
แต่เราพยายามแล้วนะครับ
พยายามอะไรเล่า ไม่แม้แต่จะมีคนเคยเห็นหน้าพวกมันพยายามสร้างภาพหรือไงกันเนี่ยฮะ
ฟังก่อนสิคุณผู้รับ
ไม่ คุณนั่นแหละที่ต้องฟังผมให้เวลาสองวันถ้ายังไม่เจอผมจะประกาศข่าวการหายตัวของอาบีกับปราเกียพวกคุณจะได้ไม่ต้องทำงานหนัก ปล่อยให้แฟนๆของอาบีทำแทนพวกเขาเนี่ยรักอาบีมาก หรือแม้แต่พวกนักล่ารางวัลถ้าผมไม่ค่าตอบแทนพวกเขาพร้อมจะทำทุกอย่างแต่ว่าสังคมเนี่ยจะตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพในการทำงานของพวกคุณเนี่ยพวกคุณ จะรับได้ไหมล่ะฮะ พวกคุณเนี่ยทำงานไม่ดี
นี่คุณปูรับ คุณไม่เคยมองตำรวจในแง่ดีบ้างเลยหรือไง
เปล่าเลยผมไม่คิดว่าพวกคุณจะทำได้ภายในสองวันเพราะถ้าพวกคุณทำอะไรสักอย่างจริงๆอ่ะคงทำได้ไปแล้วล่ะเดี๋ยวนะ
ฮัลโหล
เออผมเองผู้รับคณะนะ ถึงแฟนคลับล็อกสตาร์อาบี
ค่ะว่าไงคะ
ผมมีข่าวสำคัญมาบอก อาบีเออ กับปราเกีย เขาสองคนถูกลักพาตัว
อะไรนะ
เออผมไม่ได้สร้างข่าวนะ แล้วใครที่พบพวกเขา ผมจะมีค่าตอบแทนให้สิบล้านรูปี
โอเค ข่าวจะออกเย็นนี้นะคะ
ดี ขอบคุณ
พวกเราฟังนะ มีข่าวใหญ่แล้ว อาบีกับปราเกียภรรยาของเขาถูกลักพาตัวไป คุณปูรับที่เป็นผู้จัดการบอกมาเองเลยล่ะ
คุณผู้ฟังครับตอนนี้มีข่าวใหญ่นะครับร็อกสตาร์อาบีกับปราเกียภรรยาของเขาเนี่ยถูกลักพาตัวไป คุณปุรับที่เป็นผู้จัดการเป็นคนบอกเองเลย
จริง
นี่เป็นข่าวร้ายสำหรับแฟนคลับเลยนะครับ น่าแปลกใจที่มีคนกล้าเป็นศัตรูกับสามีแห่งชาติอย่างอาบีด้วยนะครับและไม่เพียงแต่ใครก็ตามที่พบพวกเขาจะได้ค่าตอบแทนสิบล้านรูปีแม้แต่เบาะแสที่พอจะสาวถึงตัวคนร้ายได้โดยไม่มั่วก็จะได้ค่าตอบแทนสิบล้านรูปีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นขอให้แฟนๆทุกคนเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังข่าวก่อนฟังข่าวก่อนสิบล้านเนี่ย
ถ้าพบเบาะแสก็โทรไปแจ้งได้เลยนะครับที่เบอร์
โอ้ฟังดูสิ
เห็นไหมล่ะ ข่าวแพร่กระจายไปยิ่งกว่าไฟลามทุ่งอีกแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ พลังของสื่อมันมากกว่าพลังของกฎหมายหรือเปล่าสังคมต้องตั้งคำถามแน่เลยสำหรับการทำงาน ของพวกคุณนี่ โชคดีนะ
ทำไมมองฉันแบบนั้นจะไปไหนก็ไปสิ
จะให้ไปไหนล่ะ ฉันไม่รู้จะทำอะไรกับเธอแล้วเนี่ย
หมายความว่าอย่างไง
ก็หมายความว่าฉันทำตามคำสั่งของเธอตลอดฉันเลยไม่รู้จะทำอะไรกับเธอต่อไงล่ะ เธอก็รู้ฉันน่ะมันสวยแต่โง่ไหนลองบอกมาสิว่าอยากจะให้ฉันน่ะทำอะไรต่อฮะฆ่าตัวตายไหมโดดลงไปข้างล่างเลยมาสิเดี๋ยวฉันโดดจากตรงนี้เลย ตอบสิ
เป็นบ้าไปแล้วเหรอพี่สะใภ้มิตาลินี่เมาค้างหรือว่าฝันร้ายกันแน่นะฮะ
เธอไงฝันร้ายของฉันฉันช่วยเธอมาตลอดเพราะคิดว่าเธอจะช่วยฉันเหมือนกันแต่ก็ ไม่คิดว่าเธอจะแค่หลอกใช้ฉันไปวันๆอยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่เคยคิดถึงจิตใจใครนอกจากตัวเองเธอเป็นคนเห็นแก่ตัว
นี่เข้าประเด็นสักทีสิ อย่าพูดเหมือนสับสนในตัวเอง
ปัญหาน่ะเหรอฮะ ก็เพราะว่าเธอทำแบบนี้ไงฉันถึงได้มองเห็นแต่จุดจบของชีวิต ทำให้ฉันต้องทำตัวแย่ๆแล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองได้ถึงเพียงนี้และเธอน่ะสัญญาเอาไว้ว่าจะไปประกันตัวรัฐนี่ก็สามเดือนแล้วนะสามีฉันน่ะยังไม่ได้ออกมาจากคุกเลย เธอหลอกลวงฉันมามากพอแล้วฉันจะไม่ทนเพราะฉันทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยนี่อย่าเพิ่งหัวเสียได้ไหมใจเย็นๆก่อนสิ
เย็นกับผีน่ะสิ ก็บอกแล้วไงว่าฉันน่ะฉันจะไม่ทนเพราะว่าฉันทนไม่ไหวแล้ว
อย่าเวอร์ไปหน่อยเลยก็บอกแล้วไงว่าให้ใจเย็นๆก่อนทำไมจู่ๆถึงเกรี้ยวกราดนักเลย
สามีฉันติดคุกทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เธอยังมีหน้ามาถามอีกว่าทำไมฉันถึงเกรี้ยวกราดเธอไม่คิดจะช่วยเขาจริงๆด้วยซ้ำเธอต่างหากที่สมควรโดนแบบเขา ฉันจะบอกทุกคนว่าเธออยู่เบื้องหลังการลักพาตัวนี้ เข้าใจไหม
เชิญเลย ถ้าเธอบอกใครแล้วก็ฉันก็จะบอกรัฐว่าเธอคือคนที่ทำให้เขา ต้องติดคุกยังไงล่ะใครบอกว่าฉันจะไม่ช่วย และฉันต้องช่วย แต่ใครล่ะที่เป็นต้นเหตุลองคิดดูถ้าเขารู้ เขาจะเป็นยังไงเขาก็คงจะรู้สึกแย่ แต่พระเจ้า มันช่วยไม่ได้นี่ ฉันเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น ฉันบอกว่าถ้าเธอพูดกับใครเรื่องฉัน ฉันก็ต้องบอกเรื่องเธอกับพี่รัฐยังไงล่ะและถ้าฉันอยู่เบื้องหลังการลักพาตัวพี่ชาย แต่เธอเองก็อยู่เบื้องหลังโฉนดที่ดินของสามีตัวเองเช่นกันนะ ฉันเป็นคนโปรดของพี่ แค่นี้เดาไม่ออกเหรอ ว่าใครจะน่าเชื่อถือกว่ากันและเธอจะรอดหรือยังไงพี่สะใภ้มิตาลิ ถ้าพี่รัฐรู้อย่าว่าแต่พี่รัฐจะฟ้องหย่าเธอเลย หน้าลูกเธอ เธอก็จะไม่ได้เห็นเหมือนกัน และดังนั้นนะ คิดให้ดีๆก่อนที่จะทำอะไรนะจ๊ะ
ทะเลาะอะไรกันนะ ฟังดูไม่เกี่ยวกับเรื่องลักพาตัวเลย
โอ้โอ้ นู่น ถนนมีถนนใหญ่รีบไปดีกว่า
นี่บุญบุญมีอะไรเหรอ ทำไมต้องพาฉันมาคุยในห้องนี้ด้วยล่ะ
อาเลียจำได้ไหมฉันน่ะเคยบอกว่าสงสัยคนที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัว
เออฮะจำได้สิทำไมเหรอ
คือว่าฉันมีเบาะแสแล้วล่ะอาเลีย
ฮะ
ใช่
เบาะแสเหรอ
ใช่ คืออาเลีย มีชายแปลกหน้าโทรหาฉัน เขาบอกว่ามีหลักฐานที่บ่งชัดนะว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวครั้งนี้แล้วเขาก็บอกว่าถ้าฉันต้องการเขาก็จะนัดเจอเพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งนั้นน่ะ
ฮัลโหลใครนะ
คิดว่ามีแต่แฟนคลับที่โทรมาชื่นชมยินดีกับเธองั้นเหรอ
เออ เธอจะไปเหรอ มันดูไม่น่าไม่น่าไว้วางใจเลยนะ
คือฉันก็กลัวเหมือนกันเขาน่ะ อาจเป็นโจรลักพาตัวเองก็ได้ถ้าเขาหลอกฉันไปพบ เพื่อลักพาตัวฉันล่ะ
ก็นั่นนะสิ
แต่ว่าอีกใจหนึ่ง ฉันก็คิดว่าเขาเป็นผู้หวังดี อยากจะช่วยเราจริงๆ เอาจริงๆนะตอนนี้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจะไว้ใจใครบ้างแล้วล่ะ ฉันถึงได้พาเธอมาคุยสองต่อสองในห้องแบบนี้ไง อาเลียเธอเธอจะไปกับฉันได้ไหมถ้ามีคนไปด้วยฉันก็จะหายห่วงถ้าหลักฐานนั้นเป็นจริงฉันก็จะได้เบาะแสไปช่วยพี่สาวแล้วก็พี่เขยด้วยขอร้องละอย่าปฏิเสธเลยนะเห็นแก่พวกเขาเถอะ
ก็ได้ก็ได้ แล้วจะไปตอนไหนล่ะ
ภายในหนึ่งชั่วโมง
เออ โอเค รอนี่นะฉันจะไปเอากระเป๋าเงินก่อน อย่าวู่วามนะโอเคเราจะต้องพาพวกพี่กลับมาได้แน่นอนบุญบุญ เราเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหมเดี๋ยวมานะ